หลายคนวันนี้ผู้ชายบางคนเนี่ย มีภรรยาแล้วแต่ไม่ได้มาด้วยกัน อาจจะเป็นเพราะว่าจองตั๋วเสร็จแล้วภรรยาติดธุระอะไรไป เยี่ยมญาติต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ แฟนหลายคู่สามีภรรยาหลายคู่ญาติเนี่ยเยอะ พี่น้องเพื่อนหลายคน คือพี่น้องเพื่อนญาติเนี่ยดูง่าย สามีภรรยากับคู่รักเนี่ยดูง่ายสุด ดูไงรู้ไหมฮะถ้าเป็นแฟนนั่งเบียดเบียดครับ โต๊ะเขามีพอดีไม่แต่ถ้านั่งเกยมือกุมขยำขยำขยำมีชักศอกเป็นระยะระยะนึกออกไหมฮะ นี่เขาเรียกนั่งสีกันอันนี้แฟน ส่วนสามีภรรยาดูง่ายครับนั่งกอดอกเอียงออกด้วยกันทั้งคู่เนี่ยนะครับ ไม่ต้องสีแล้วสีไงก็ไม่แลบแล้วต่างคนต่างฟังสบายใจ ตอนเลิกเดินออกถ้าจูงมือนี่แฟนเขาระวังจะระวังระวังระวังทำไมต้องจูงมือตอนไปแฟนครับความรักทำให้คนตาบอดครับช่วงนั้นมองอะไรไม่ค่อยเห็นครับแล้ว โลกมันมืด แต่งงานแล้วตาดีขึ้นครับต่างคนต่างเดินกระจาย วันนี้สามีบางคนมาคนเดียวนะครับแล้วก็ ภรรยาไม่ได้มาด้วยเดี๋ยวเลิกงานอาจจะยังไม่กลับบ้านเพราะการออกจากบ้านได้วันหยุด และภรรยาไม่ได้มาด้วยเป็นมงคลชีวิตอย่างยิ่ง เลิกเสร็จปั๊บอาจจะมีการโทรนัดเพื่อนเฮ้ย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 ไปเที่ยวต่อกันเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ข้างนอกอะไรเมียไม่ได้มา ไปไหนไปไหนก็ได้ กลับบ้านตีหนึ่ง ปิดโทรศัพท์หนีภรรยานั่งรออยู่ถึงบ้านเสร็จปั๊บนั่งถอดรองเท้าภรรยาลงมาพ่อไปไหนมาเนี่ยฮะเป็นห่วงจะแย่แล้วเดี๋ยวบอกไปทอล์กโชว์อะไรไปดูอะไร ธรรมะออนสเตจนะไปเพิ่งกลับอ่ะพ่อ นี่ไปเที่ยวต่อมาแล้วเปล่าเนี่ยเปล่าจะมาโกหกทำไมดูเขาไปเที่ยวมาแม่รู้นะมันเลิกกี่โมงที่ถามเนี่ยไม่ได้เป็นห่วงนะไม่ได้ ห่วงพ่อนะเป็นห่วงเฉยๆกลัวพ่อเป็นอะไร บอกแม่ตรงๆก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกไปเที่ยวมาหรือเปล่าล่ะจ๊ะ ก็ไปเที่ยวมาแหละกูว่าแล้ว บอกเลยครับปากกับใจไม่ตรงกัน รับสารภาพนี่โอกาสตายสถานเดียวนึกออกไหมครับ รับสารภาพกับศาลลดครึ่งนะรับสารภาพกับเมียนี่วิสามันฆาตกรรมอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นการมีชีวิตคู่เนี่ยว่ามันเป็นหนึ่งของศิลปะการมีปัญหากันบ้างไม่ใช่เรื่องใหญ่